เจ็ด แปดเก้า
อ่าเจ็ดบวกสองเป็น
เก้า
อ่าเก่งมากเขียนเลขอะไรครับ
เก้า
เลขเก้าอ่าเลขเก้าครับ เลขเก้าเลขเก้า ฟ้าฟ้าฟ้าโอเคต่อไปอ้าวนับ นับครับ อ่าตัวต่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่
ห้าบวกสี่เป็น เอ๊ะเอ๊ะ
แปด
อ้ายไม่ถูก ไปเอาที่นับเรามาเร็วไปเอาที่นับเรามาไปเอาที่นับเรามา ไปเอาที่นับเรามา เร็วที่นับเราอยู่ไหน อ่ะโอเคห้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับ
เก้า
อ่าได้มาแล้วนะครับได้ที่เลื่อนมาแล้ว ห้าบวกสี่เป็นเก้าเอ้าเขียนลงไปครับ ไหนไหนไหนห้าบวกสี่ โอ้ชี้ดิไหนห้า ห้าบวกสี่เป็น
เก้า
เป็นเก้านี่ไงอยู่ฝั่งตรงนี้ของมือพ่อห้าบวกสี่เป็นเก้าเอาเขียนลงไปครับ
แล้วก็อะไร
ห้าบวกสี่เป็นเก้าเลขอะไรครับ
เก้า
เลขเก้าครับผมเอาต่อไปเอานะกล้วยกล้วยกล้วย
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
เอาเป็นเท่าไหร่ สี่บวกอะไรนะ
สี่สี่บวกสามเลย
สี่บวกสามอยู่ไหนสี่บวกสาม
นี่
เดี๋ยวนี้เอ้าสี่บวกสามเป็น สี่บวกสามเป็นเท่าไหร่
สี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด
ไอ้เก่งมากเลยอ่าเขียนเลขเจ็ดลงไปครับเขียนเลขเจ็ดลงไปอยู่ไหนครับ เลขเจ็ดครับเก่งมากอ่า
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่ง
อะไร
หนึ่งบวก สอง
หนึ่งบวกสองเป็น เอาหาครับหาหาหนึ่งบวกสองครับ หนึ่งบวกสองครับหนึ่งบวกสองครับ หนึ่ง
หนึ่งบวก หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็น
เป็นเท่าไหร่
สาม
เก่งมากครับหนึ่งบวกสองเป็นสามครับเห็นไหมครับ เลขสามครับ โอเคต่อไปครับ เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม สี่
อะไรบวกอะไรครับ
สี่
สี่บวกกับ สี่บวกกับอะไรครับ
สี่บวกหกอยู่ไหนล่ะ
สี่บวกหกอยู่ไหนครับเอาเลื่อนไปเลื่อนหาเลื่อนหา
สี่บวกหก
สี่บวกหกอยู่ไหนครับสี่บวกหก สี่บวกหกครับ เอ๊ะครับ
สี่บวกสี่บวกหกเป็นสิบ
เก่งมากสี่บวกหกเป็นสิบครับผม ถูกต้องนะครับโอเค โอเค อันนี้อะไรอันนี้อะไร นี่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ครูให้ทำอะไรเดี๋ยวพ่อดูก่อน อ่า count the picture and cursor อ่า the correct number โอเค.